สวัสดีครับ ช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ กับเสียงแหบแห้งเป็นสายยันสัญญาซะแล้ว นะครับด้วย อาการหวัดลงคอนะครับ ก็เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องเช่นเดิมนะครับ เอฟ ซี เช่นเดิม อากาศเปลี่ยนแปลงครับร้อนเป็นหนาวหนาวเป็นร้อนอยู่นี่ ลมฝุ่นแรงด้วยนะครับทำให้อากาศเปลี่ยนแปลงทำให้อากาศ มีปัญหา นะครับ ก็ต้อง ฝาก นะ ให้พี่น้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าผมเนี่ย ไม่ไหวจริงๆครับ ขับจากร้อยเอ็ดเข้าเพชรบูรณ์นะครับมีปัญหา นะร่างกายถือว่าแย่มากตอนนี้นะครับแต่ก็อยากมาพูดคุยกับพี่น้องตอนเช้าๆนะครับมาพูดคุยกันหน่อย วันนี้ หัวข้อค่อนข้างจะมันครับ เลือดสีฟ้ามีปัญหา นะ เลือดสีฟ้ามีปัญหา เพราะอะไรครับ ไม่ว่าจะเป็นนิพิษอินทรสมบัติ ก็พูดง่ายๆน้อยอกน้อยใจ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะผู้ที่บอกว่ากรีดเลือดมากรีดเลือดมานี่ครับเป็นสีฟ้า แต่วันนี้ครับ ไปนั่ง ช่วยอบจ.ภูมิใจไทย เชิดหน้าชูตาเลยครับนะ เนี่ย นิพิษเองก็บอกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ คือ พัทลุงเองนี่ครับ คือสายเลือดของพรรคประชาธิปัตย์ทั้งสองคน นะ เขาไม่ส่ง ก็ไปลงเขาเรียกว่าอีแอบ ระหว่างตระกูลธรรมเพชร นะครับอีกกับอีกตระกูลหนึ่ง นะฮะ แต่ผมแปลกใจ ไม่ใช่แปลกใจนะครับแปลกใจอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่ไปเถียงอยู่ในพรรคการเมืองของตัวเอง ต้องบอกของตัวเองครับ ก็คือพรรคประชาธิปัตย์ ว่ากรีดเลือดออกมานี่ครับเป็นสีฟ้า ยังไงผมก็เป็นสีฟ้า จูดีๆเสือกไปหาเสียงช่วยพรรคภูมิใจไทย ผมไม่ได้พูดเองนะ นิพิษอินทรสมบัติ เป็นคนพูด นะ เพราะนิพิษนี่ครับ ค่อนข้างที่จะคุยกันแล้วครับ บอกว่าจะไม่ช่วยใคร ให้สู้ตามสภาพ ใครมีเท่าไหร่ก็ว่ากันครับใครมีดีก็ชนะไปครับ แต่อภิสิทธิ์บอกว่าอภิสิทธิ์เนี่ยรับปากเขาแล้วยังไงก็ต้องไปช่วย ช่วยก็ต้องดูด้วยนะ เพราะคำพูดอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยครับ มันค้ำคออยู่ จะดีจะชั่วก็ประชาธิปัตย์ คุณว่าอย่างนั้นครับ กรีดเลือดออกมาก็เป็นประชาธิปัตย์ แต่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะไปหาเสียงช่วยภูมิใจไทย ถึงจะไม่โจ่งแจ้ง แต่เขาก็รู้กันอยู่แล้วครับ นิพิฏฐ์อินทรอินทรสมบัติบอกว่าทีมงานหาเสียงให้กับอีกกลุ่มหนึ่งครับ ก็คือ นะ คือใครครับ คือทีมงานของพรรคภูมิใจไทย อ้าว อย่างนี้ เลือดสีฟ้าของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มันไปผสมอะไรครับ มันถึงไปเป็นสีน้ำเงิน แปลกไหมฮะ นี่ไง พี่น้องบอกว่า เอพรรคนี้เขาไม่เปลี่ยนอยู่แล้วเขาขายอุดมการณ์กับคนใต้ จะไหนเล่า อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ขายอุดมการณ์หรือขายอะไรครับ ตอนนี้ขายหน้าครับ จำคำพูดตัวเองได้ไหมครับ ที่เคยพูดไว้ที่ไปเถียงเขาใน พรรคประชาธิปัตย์ รักเหลือเกิน ยังไงเสียก็คือเลือดประชาธิปัตย์ครับ แต่รักต้องทำงี้เหรอ รักต้องแสดงออกแบบนี้เหรอครับ ไม่ได้ครับ รักก็คือรักครับ ถ้ารักแบบนี้ ไม่ไหวครับ ที่บอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ตกต่ำนี่ครับ ถ้าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้ประโยชน์ อภิสิทธิ์ก็บอกว่า พรรคประชาธิปัตย์ดียอดเยี่ยม ดีกว่าพรรคอื่น แต่เวลานี้ครับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหมดอำนาจในพรรคประชาธิปัตย์ครับ เป็นพ่อสายบัว เป็นสายบัว ลอยไปเกาะ กับกลุ่มพรรคภูมิใจไทยครับ นั่นหมายก็ว่าอุดมการณ์ที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่แหกปากพูดอยู่ตลอดเวลานะครับ มันไม่ใช่ครับ หลอกประชาชนคนใต้ครับ หลอกประชาชน คนที่หลงเชื่อครับ ว่าตัวเองนี่ครับเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของพรรคประชาธิปัตย์ หลายคนครับ เมื่อไม่มีอำนาจ เขาไม่ให้อำนาจ บริหารพรรคครับ กรรมการบริหารพรรคส่วนใหญ่เขาไม่เอาครับ ออกมาฟาดงวงฟาดงา นั่นหมายความว่าพี่น้องชาวใต้โดนหลอก พี่น้องชาวใต้โดนไอ้พวกนี้ครับ ที่หากินแบบว่าตัวเองมีอุดมการณ์รักชาวใต้ รักเหลือเกิน แต่ทำแบบนี้ครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับ ตระกูลธรรมเพชรเนี่ยนี่ที่พัทลุงก็ไม่ใช่ น้อยครับ จะไปอยู่พรรคไหนก็แล้วแต่ครับมันก็เลือดเนื้อเชื้อไขจากพรรคประชาธิปัตย์ ถ้าเกิดพรรคหนึ่งมันยุบ เขาก็คงไม่ไปพรรคอื่นหรอกครับเขาก็จะวนเวียนหากลับมาที่พรรคประชาธิปัตย์นี่แหละ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นครับ การเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเป็นเรื่องธรรมดาของนักการเมือง แต่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะออกมาเรื่องแบบนี้ครับ ต้องบอกว่าไม่ใช่แตกธรรมดา แตกแม้กระทั่งความคิด แตกแม้กระทั่งอุดมการณ์ครับ ที่ไปกล่าวหาเขาครับ ไม่ว่าจะเป็นเทพไทยเสนพงศ์ ไปกล่าวหาบอกว่าผู้บริหารพรรค ประชาธิปัตย์ตอนนี้ครับ มาร่วมกับรัฐบาล ของอุ๊งอิ๊งเนี่ย ทำให้อุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์หายไป และจะเอาอะไรไปขายครับ เทพไทยพูดอย่างนั้นครับ เพราะว่าประชาธิปัตย์นี่ครับขาวขายอุดมการณ์เขาไม่ได้ขายเรื่องอื่น เขาเรียกว่า อย่างอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนี่ครับ ที่คนเขาเชื่อ เชื่อถือ และคนที่สนับสนุนให้เป็นหัวหน้าพรรคก็คือนายชวนหลีกภัยครับ มาทำแบบนี้กับพรรคครับ พรรคประชาธิปัตย์เองเขายังไม่กล้าออกตัวเลยว่าจะช่วยใครเลย แต่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะไปนั่ง หน้าสลอนหาเสียงครับช่วยพรรคภูมิใจไทยมันหมายความว่ายังไงครับ มันหมดแล้วใช่ไหม ไม่มีอะไรใยดีต่อกันแล้วใช่ไหมกับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย เมื่อตัวเองไม่ได้ประโยชน์ เมื่อตัวเองไม่มีตำแหน่งในพรรค หมดประโยชน์ ตัวเองไม่มีหน้ามีตากับพรรค ถึงเวลาต้องสละเรือเลยใช่ไหม ถึงเวลาต้องขย่ำเลยใช่ไหมครับ ไม่คิดถึงอดีตที่ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีมาเพราะพรรคประชาธิปัตย์นะครับ หลายอย่าง คุณจะไปโทษคนอื่นไม่ได้ครับ ก็คุณเป็นนิสัยแบบนี้ไง พรรคประชาธิปัตย์ถึงตกต่ำไงครับ เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น ไม่ว่าจะเป็นผู้สนับสนุนอย่างชวนหลีกภัยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แม้แต่เทพไทยเสนพงษ์เองครับ ตอนนี้ ออกมาพูดว่าพรรคปักตกต่ำ ผมยังไม่เห็นเนี่ยผมยังไม่เห็นกรรมการบริหารพรรค ที่เขาเข้ามาใหม่นี่ทำให้พรรคตกต่ำเลยครับ ถ้าเขาไม่ดีจริงเนี่ย พี่น้องประชาชนคนใต้เขาจะเลือกเข้ามาเหรอ เขาเข้ามาด้วย ไม่ว่าจะเป็นบารมีไม่ว่าจะเป็นความศรัทธาของเขาครับ พี่น้องคนใต้เลือกเขาเข้ามาครับได้เป็นสสยี่สิบห้าคน ไม่ว่าจะเป็นปาร์ตี้ลิสต์ ก็ได้อานิสงส์จากพวกเขาเนี่ยแหละ นายชวนหลีกภัยเองก็ได้อานิสงส์จากพวกนี้แหละครับยังบอกว่าเขาไม่ดี เนรคุณเขาอีก ได้คะแนนเสียงจากพรรค จากการทำงานของพวกสสลงพื้นที่ ตัวเองได้เป็นปาร์ตี้ลิสต์ครับ เวลาเขาคิดอะไรไม่ให้เกียรติเขาเลย เวลาเขาจะพาไปโน่นไปนี่ก็ไม่ให้เกียรติเขาเลยครับ ได้บุญบารมีจากเขาด้วยซ้ำไปครับ แต่ตัวเองลอยหน้าลอยตามาด่าเขา หมดแล้วพรรคประชาธิปัตย์ครับ เห็นไหม เทพไทยเสนภูมิบอกว่าอุดมการณ์ตอนนั้นที่พรรคประชาธิปัตย์ ที่ยังมีสสอยู่ทางภาคใต้ครับ ผมก็ถามอีกทีหนึ่งว่า สสที่เขาเข้าไปร่วมรัฐบาลเนี่ยครับเขาทำผิดอะไร พรรคการเมืองใครก็อยากเป็น พรรคร่วมรัฐบาลทางนั้นครับเสียงไม่มากพอ อยากได้อย่างใจตัวเองก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าเขามีส่วนแบ่งอยู่แล้ว สิบต่อหนึ่งสิบห้าต่อหนึ่งก็ว่ากันไปห้าต่อหนึ่งเจ็ดต่อหนึ่งก็มี แล้วมันผิดตรงไหนครับ คนที่ทำให้พรรคประชาธิปัตย์เสียก็พวกนี้แหละ พอมีปัญหาปุ๊บโดดออก พอมีปัญหาปุ๊บโดดออก ด่าคนอยู่บ้าน บ้าไปแล้วครับ บ้าไปแล้ว เทพไทยเสนภูมิบอกว่า เพราะว่าสสพวกใหม่นี้แหละ นำพรรคเข้าไปร่วมกับรัฐบาล ทำให้เสียงตกต่ำครับไม่ได้มองตัวเองเลยครับเทพไทยเสนพงศ์โดนตัดสิทธิ์ ทางการเมืองคือโกงการเลือกตั้ง ตัดสิทธิ์ โกงการเลือกตั้ง ใครล่ะครับทำให้ พรรคเสื่อมเสียครับ ซึ่งนายชวนหลีกภัยบอกว่าพรรคไม่เคยโกงการเลือกตั้งเลยครับไม่เคยซื้อเสียงเลยครับ ทำไม เทพไทยเสนพงศ์ไปร้องเพลงให้เขาฟังเหรอที่เขาตัดสิทธิ์น่ะ ฮะถามหน่อยครับ ขอกินน้ำแป๊บหนึ่ง ขออภัยท่านผู้ฟังนะครับ เอฟ ซี บอกว่าอย่าหยุดนะหนุ่มเสลภูมิ นะครับ ยังไงก็ต้องเห็นหน้ากันครับอ่ะไม่หยุดก็ไม่หยุดก็เช้านี้นะครับ ก็เทพไทยเสนพงศ์เองครับ ไปโกงการเลือกตั้งผมพูดไม่ผิดนะ ไปโกงการเลือกตั้งแล้วกกตเองเนี่ยครับเขาตัดสิทธิ์เทพไทยเสนพงศ์ นั่นหมายความว่า เขาเห็นว่าพรรคการเมืองนี้ก็มีการซื้อเสียงเช่นเดียวกันครับ ไม่ได้สง่างามเหมือนพรรคอื่น คุณก็เหมือนกัน พรรคอาจจะไม่รู้เห็นครับ แต่คุณไปทำแบบนี้ กกต.จับได้ และเป็นไงครับ กกต.ตัดสิทธิ์ครับนั่นมันไม่ใช่ว่า นะกับพรรคการเมืองที่คุณรักเหลือเกินนี่ตกต่ำอย่างเดียวครับ เสียด้วย เพราะว่ามีคนในพรรคอย่างคุณไง ไปขัดกฎหมายเลือกตั้ง แล้วคุณมาชี้หน้าคนอื่น ซึ่งเขาเป็นสสครับ เขาไม่มีมลทินเลย เขาเข้ามาเขาดึงพรรคมาครับถ้าไม่มีพวกเขาพรรคก็หมด ต้องบอกกันนะครับ ผมมองคนละมุมนะ ผมไม่ได้เกลียดได้ชังพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ในเมื่อเขาเปลี่ยนอุดมการณ์เปลี่ยนความคิด ที่จะมาสร้างสรรค์ประเทศชาติด้วยกัน ตรงนี้ต่างหากแหละครับ ยี่สิบกว่าสสนี่ครับ เขามาด้วยน้ำพักน้ำแรงเขาครับเขามาด้วยแรงศรัทธาของพี่น้องประชาชน เขาเสื่อมตรงไหน เขาทำให้พรรคเสื่อมตรงไหนครับ เขาทำให้พรรคไม่ดีตรงไหนถามเทพไทยเสนพงศ์ ที่แหกปากออกมาพูดเนี่ยมาว่าเขาเนี่ยครับ ตัวคุณเองนั่นแหละที่ทำให้พรรคเสื่อมเสีย ตัวคุณเองนี่แหละครับทำให้พรรคแปดเปื้อน แล้วคุณมาชี้หน้าคนอื่นเป็นคนขาวสะอาดเป็นคนวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นครับ และยิ่งออกมาในรูปแบบนี้ครับ คนในพรรคประชาธิปัตย์ถึงจะไปอยู่พรรคอื่นเนี่ยมองหน้าดูแล้วครับมีแต่ตัวเดียวกันกับพรรคประชาธิปัตย์เดิมๆเนี่ยไม่ลงรอยกันครับ นิพิฏฐ์อินทรสมบัติบอกว่า มันไม่ใช่ นั่นหมายความว่า ถ้าเกิดลักษณะนี้ครับ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะกระโดดไปไหนครับ นะ กระโดดไปไหน บางวันชมก้าวไกล แต่หัวใจภูมิใจไทย หลายคนบอกว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ชอบพรรคก้าวไกล ผมถือว่า ดี เอ็น เอ ของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะยังไงเสียก็ไม่มาฝั่งนี้ก็แล้วกัน เวลาเขาชมหน่อยคุณก็โอ้เขาดีใจ ไม่ว่าจะเป็นเทพไทยไม่ว่าจะเป็นอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ นี่เห็นไหม เวลาเขาไปหาเสียงอ่ะ เขาพูดสักคำไหมครับ ว่าช่วยหน่อยนะช่วยพรรคก้าวไกลหน่อยนะ ที่ไหนได้ครับ เขาโดดไปโน่นครับ สีน้ำเงินภูมิใจไทยโน่นครับ เขาเรียกว่า สายบัวเลยแต่งตัวเก้อเลยนะ นะ นึกว่ามันสนับสนุนเราครับที่ไหนได้ครับมันแอบมีใจไปให้คนอื่นด้วยซ้ำไปครับ เห็นไหมฮะ ผมถึงบอกว่าการเมืองเนี่ย ต้องดูดีๆครับ ถ้าดูไม่ดีคุณจะเจ็บปวด อย่าไปทุ่มเทอะไรมันมาก อย่าไปรักอะไรมันมาก อยู่อย่างผมเนี่ย นะครับรักใครชอบใครก็เคลียร์กันไปครับ อย่าไปลุ่มหลงอะไรมันมาก ก็ฝากไว้ครับ ผมถึงบอกว่าเลือดสีน้ำเงินเออเลือดเลือดสีฟ้าของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยครับ มันไปอยู่ตรงไหนครับ กรีดออกมาแล้วมันเป็นสีน้ำเงินแล้วตอนนี้ครับ เขาโพสต์ออกมาแล้ว คนในพรรคประชาธิปัตย์ล่อกันเองครับ อย่าบอกว่าออกไปแล้วนะครับ จิตใจลึกๆก็คือพรรคประชาธิปัตย์นั่นแหละที่เข้าบ้านไม่ได้ครับผม เลาะบ้านอยู่ครับ ร้องเอ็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 งรอบบ้านอยู่นะอยากเข้าบ้าน แต่เจ้าของบ้านไม่ให้เข้าครับ เพราะว่าออกไปแล้วครับ หาคนมา หาพวกมาเห่ามาหอน มาเห่าพรรคตัวเองครับ สุดท้ายเป็นไงครับ อยากเข้าบ้าน เจ้าของบ้านไม่ให้เข้า ก็เดินวน รอบบ้าน <coughs> เขาฝากไว้ครับ ว่า สีฟ้า แตกแล้วครับ ไม่ใช่พรรคประชาธิปัตย์แตกครับ คนที่อ้างตัวเองบอกว่าเป็นสีฟ้า กรีด ตรงไหนก็เป็นสีฟ้าครับ เราได้เห็นแล้วว่า เลือดสีฟ้ากลายเป็นสีน้ำเงินแล้วครับ ฝากไว้สำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ